ข้อคิดสะกิด ข้อคิดสะกิดใจ วันนี้นะครับ เสนอในหัวข้อเรื่องมองปัญหาให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ชีวิตเกิดมาคู่กับปัญหาเสมอ เมื่อมีปัญหาย่อมมีทางแก้เสมอ เมื่อมีมืดย่อมมีสว่าง มีกลางคืนย่อมมีกลางวันเสมอ ปัญหาก็เช่นเดียวกัน มีทางออกเสมอ จงมองปัญหาด้วยปัญญา มองปัญหาว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ปัญหาความทุกข์เป็นของคู่กัน จงมองปัญหาด้วยปัญญา อย่าฟุ้งซ่าน ทำใจให้เป็นปัจจุบัน ค่อยๆคิดแก้ไข มองความทุกข์ให้ออก พิจารณาหาสาเหตุแห่งความทุกข์ หาวิธีดับทุกข์และข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ ใช้วิจารณญาณแก้ไขให้ลุล่วงไป อย่าลืมว่าชีวิตที่สดใส ชีวิตที่มีความหวัง กำลังคอยเราอยู่ในวันพรุ่งนี้ ถ้าทำวันนี้ให้ดี วันพรุ่งนี้ก็จะดีเอง เป็นเหตุเป็นผลสอดรับกันและกันอยู่เช่นนั้นเสมอ บทความจาก ดีไดมอนด์นะครับ